ปัญหาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ภัยเงียบที่เข้าทำลายสุขภาพชีวิตคนไทยและลูกหลานของเรามายาวนาน จนถึงวิกฤตปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสร้ายโควิด สิบเก้า ที่ทำลายชีวิตผู้คนมากมายในเวลาอันสั้น เราจะทำอย่างไรเมื่ออากาศกลายเป็นพิษ M Plus Filtration เราคือผู้เชี่ยวชาญในการผลิตไส้กรองอากาศ ด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี เราตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จึงใช้ประสบการณ์ที่มีทำการศึกษา ค้นคว้า จนเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ เครื่องฟอกและฆ่าเชื้อในอากาศสำหรับห้องขนาดใหญ่รุ่น M วัน แล้วเครื่องฟอกอากาศ M วัน ทำงานอย่างไร เครื่องฟอกอากาศ M วัน มีระบบกรองและฆ่าเชื้อคุณภาพสูงถึง ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง แผ่นกรองฝุ่นหยาบ ช่วยดักจับฝุ่นขนาดใหญ่ที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า เช่น เส้นผม ขนสัตว์ และละอองเกสร ขั้นตอนที่ สอง แผ่นกรองกลิ่นคาร์บอน ช่วยดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ และดูดซับก๊าซพิษ ขั้นตอนที่ สาม แผ่นกรองฆ่าเชื้อโรคและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เอกสิทธิ์เฉพาะ M Plus ที่รวม สอง พลังคือ M Ion จาก Silver Ion ที่ปล่อยประจุเงินตรงเข้าทำลายโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ของเชื้อจุลินทรีย์ทำให้ตายในที่สุด และ M San สารแซนโทนจากเปลือกมังคุดที่ออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัส ทั้งยังมีประสิทธิภาพในการกรองอนุภาคขนาด ศูนย์จุดสาม ถึง สองจุดห้า ไมครอน ได้ถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านี้แบคทีเรียและไวรัสก็ถูกทำลายจนเกือบหมด ขั้นตอนที่ สี่ หลอดกำจัดเชื้อโรค Germicidal Lamps ที่ปล่อยรังสี ยู วี ซี ระยะคลื่นสั้นที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์ ช่วยกำจัดเชื้อโรคและไวรัสที่หลงเหลืออย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนสุดท้าย แผ่นกรอง เฮปปา ที่มีประสิทธิภาพการกรองระดับคลาส เอช สิบสี่ สามารถดักจับอนุภาคขนาดเล็กเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอน เช่น แบคทีเรีย ไรฝุ่น ควันบุหรี่ และสารก่อภูมิแพ้ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ M วัน จึงเป็นเครื่องฟอกและฆ่าเชื้อในอากาศที่ผลิตโดยคนไทยเพื่อคนไทย เป็นของขวัญแทนความห่วงใยเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน